พามาตกหลุมรักบอยกรุ๊ปวงใหม่ POW จาก GRID Entertainment ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับการเปิดตัวครบ หนึ่ง เดือนของบอยกรุ๊ปน้องใหม่อย่าง POW นะคะ และที่สำคัญยังเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายด้วย วันนี้เราจึงขอพาทุกคนมาทำความรู้จักพวกเขาให้มากขึ้นกันค่ะ วง POW มาในคอนเซปต์ Creating Culture Everyday ค่ะ มี member ทั้งหมด ห้า คน ประกอบด้วยยอดเด็กไทยที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จนทำตามความฝันได้สำเร็จ ตามมาด้วย HYUNBIN JUNGBIN DONGYEON และฮง ในช่วงแรกทางค่ายได้ปล่อย performance film ของหนุ่มๆ ออกมาให้ได้เห็นถึงความพร้อมในการเดบิวต์และลายเต้นเท่ๆ ของพวกเขาด้วย ต่อมาได้ปล่อยซิงเกิล Pre Debut Favorite ตามมาติดๆ ซึ่งได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี แถมยังเป็นหนึ่งในเพลงฮิตบน TikTok อีกด้วย แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเพลงอื่นในอัลบั้มเนี่ยก็เพราะมากๆเช่นเดียวกัน พูดถึง Pre Debut มาพอประมาณแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของเพลงเดบิวต์กันบ้างนะคะ อย่าง Dazzling เป็นเพลงที่แสดงให้เห็นถึงความสดใสของวัยรุ่นในมุมมองของทั้ง ห้า คน จังหวะฟังสบายติดหู แล้วก็ได้รับคำชมบนโลกออนไลน์อีกด้วยค่ะ ซึ่งเสน่ห์ที่ทุกคนเผยออกมาให้เห็น และมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน ซึ่งทำให้แฟนๆ ตกหลุมรักจนถอนตัวไม่ขึ้นเลยค่ะ ทางเราขอสมัครเป็น Power Fan Club ของหนุ่มๆวง POW ด้วยคนแล้วกันนะคะ ซึ่งในอนาคตน้องๆทั้ง ห้า คนเนี่ยต้องดังไกลไปทั่วโลกแน่นอนค่ะ